คณะกรรมการแพทยสภาโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา อุปนายกคนที่หนึ่ง แถลงผลการประชุมลงมติชี้ขาดโทษแพทย์สามราย กรณีรักษาตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษใช้สิทธิวีโต้มติแพทยสภาเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยการประชุมวันนี้กรรมการแพทยสภาเข้าร่วม หกสิบเก้า คนจาก เจ็ดสิบ คน มีกรรมการหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้าร่วมและไม่ส่งผู้แทนเข้าประชุม ส่วนการลงคะแนนเสียงโหวตในที่ประชุมเป็น หกสิบแปด เสียง เนื่องจากมีกรรมการหนึ่งคนที่ถูกตัดสิทธิ์เข้าประชุม คือพลตำรวจโททวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวโทษ จากกรณีที่มีภาพของนายสันติพร้อมพัฒน์แกนนำพรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยนายอัครเดชทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ ร่วมรับประทานอาหาร กับนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าได้เห็นภาพดังกล่าวแล้ว และได้มีการพูดคุยกับนายสันติ โดยยืนยันว่านายสันติและสสเพชรบูรณ์ทั้งหกคน ยังคงอยู่กับพรรคเหมือนเดิม ไม่ได้จะหนีพรรค และไม่ได้ย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย จากกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้สอบสวนคดีพิเศษในความผิดตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือคดีนอมินีกรณีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์เทนประเทศไทยจำกัด เข้าเป็นกิจการร่วมค้าเป็นคู่สัญญาก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง.แห่งใหม่ที่ถล่ม โดยได้ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง ห้า คน โดย สี่ คนได้ถูกจับกุมแล้ว เหลือเพียงนายบินลิงวู นายทุนสัญชาติจีน ผู้ต้องหาคนสุดท้ายที่ยังหลบหนี ล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่านายบินลิงวูพร้อมที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ แล้ว และจะขอทำคำให้การชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ต่อพนักงานอัยการคดีพิเศษ ภายในกรอบระยะเวลา สามสิบ วัน นอกจากนี้นายบินลิงวูอ้างว่า ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ไม่ทราบว่าตัวเองถูกออกหมายจับ หลังทราบข่าวจึงตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จากนั้นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จึงควบคุมตัวไปสั่งฟ้องต่อพนักงานอัยการคดีพิเศษ เพื่อส่งฟ้องต่อศาลตามกรอบระยะเวลาต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส ได้เสนอตัวพร้อมอำนวยความสะดวกในการจัดหาเอกสารสำคัญให้แก่ฝ่ายไทยและกัมพูชา เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทชายแดนที่มีมาอย่างยาวนาน โดยข้อเสนอนี้เกิดขึ้นระหว่างการพบปะหารือกัน ระหว่างนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศส มีการอ้างอิงจากคำกล่าวของนายชองฟรองซัวตัน รัฐมนตรีผู้แทนนายกรัฐมนตรีด้านการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชา ซึ่งได้สรุปผลการเดินทางเยือนฝรั่งเศสของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตในการหารือกับประธานาธิบดีมาครง โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้ยืนยันจุดยืน สี่ ข้อของกัมพูชา ในการแก้ไขปัญหาชายแดนกับไทย ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันที่เขาได้ย้ำกับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย